สิ่งหนึ่งที่ว่า ซึ่งฟันเฟืองไม่มีเวลาได้ทันสังเกตว่าเป็นอะไร ในขณะที่ตาลีตาลานโยกตัวขวาแล้วกอดลอยติดขึ้นมา เพื่อหนีความเป็นเหยื่อของฉลามหลายในทะเลสาบวังเตานั้น ที่แท้มันก็คือล้อหลังที่กางออกจนเต็มที่ของ T-28 เครื่องบินขับไล่โจมตี ซึ่งผู้ฝูงทอมมัสตัดสินใจเสี่ยงเบี่ยงเครื่องโฉบปลาดลงไปช่วยเขาเอาไว้ในเสี้ยวของพริบตาอันตรายที่ปลายเท้าของเขาใกล้จะแตะผืนน้ำทะเลนั่นเอง มันเป็นเหตุการณ์ที่ฉุกเฉินและเกินความหวาดเสียวเอาอย่างจริงๆจังๆ แม้แต่ในหนังสงครามของฝรั่งก็ยังแสดงบทนี้ได้ไม่ถึง T-28 ของผู้ฝูงทอมมัส หิ้วเอาฟันเฟืองลอยเลี้ยวขึ้นไปสู่ชั้นความสูงของเบิงฝาอย่างรวดเร็ว เมื่อผลทะเลเข้าสู่เขตภาคพื้นดิน อันมีทั้งป่าไม้โกงกางทึบหนา และภูเขาสลับซับซ้อนขนาบอยู่สองข้างทาง ของถนนสาย QL15 ซึ่งเป็นเส้นทางชั้นหนึ่ง ลาดด้วยยางแอดฟันราบเรียบและยาวไกลจากจังหวัดเมียนมาประเทศเวียดนามใต้ ไปจบเอาที่ชายทะเลสาบวังเตา ผู้ฝูงทอมมัสเห็นว่าเป็นตำแหน่งที่ปลอดจากกระสุนเรือของข้าศึก เขาก็กดปุ่มอัตโนมัติเขย่าล้อเครื่องบินเป็นการเตือนให้ฟันเฟืองโยนตัวลง อย่างทันใจเหมือนกัน โน่น ฟันเฟืองปล่อยวงแขนจากแกนล้อไหลเลี้ยวลงไปแล้ว โดยมีล่มชูชีพที่กางกินลมเต็มที่พยุงตัวอยู่เหนือศีรษะ แม้ขณะนั้นฟันเฟืองจะไม่มีโอกาสได้ยินเสียงของใคร แต่ทอมมัสก็ยังไม่วายชะโงกตัวตะโกนลงมา รออยู่ที่ถนนสาย15นะเพื่อน เดี๋ยวผมจะล่อนเครื่องลงไปรับ แล้วเขาก็บินโคลงปีกอย่างอารมณ์เขลิน ผ่าที่28ตีวง วนเข้าขนานกับความยาวของถนนสายดังกล่าวที่พอจะนำเครื่องลงได้อย่างสะดวกสบาย ไม่แพ้ลันเวย์ของสนามบินบินสันที่ค่ายแบร์แคทกองบัญชาการร่วมระหว่างฐานทัพอเมริกันกับไทย ฟันเฟือง บังคับสายล่มลอยตัวลงถึงผืนถนนและอย่างนิ่มนวล ปราศจากลูกมะกรูดที่จะปวดขึ้นตามแขนขาเหนือตัว อันเกิดจากการคลูดเลือกไถไปตามโขดหินหรือแผ่นดินตะปุ่มตะปำเนื่องจากหกเขมรตีลังกาลงมาอย่างไม่มีรูปแบบ พอเขาสลัดสายล่มออกจากตัวและม้วนพับเสร็จเรียบร้อย ที28ของผู้ฝูงทอมมัสก็ล่อนปลอลงทาบหลอกับผิวถนน ที่ทอดความยาวเลี้ยวอยู่เบื้องหน้า ไม่ถึงครึ่งอึดใจ เครื่องก็วิ่งปลาดมา และลดความเร็วลงเป็นลำดับ กระทั่งมาหยุดนิ่งสนิทอยู่ตรงหน้าฟันเฟืองอย่างงามสง่า และด้วยอาการเหมือนว่า คนรถผู้มีกิริยาขับรถเข้ามาจอดเทียบรับนายของตนฉะนั้น ทอมมัสเปิดประตูเครื่องบินผลุออกมา พร้อมกับชะโงกตัวหัวเราะกาก อย่างกับเขามีอารมณ์ขบขันสเต็มปาดา เป็นยังไง สบายดีตามเคยหรือฟันเฟือง ฟันเฟืองนึกว่าไปถึงเหตุการณ์ขวัญผวา ตอนที่จะป้อนตัวเองเข้าไปเป็นเหยื่อของปากฉลามในทะเลสาบวังเตา เขายิ้มเศร้าๆโคลงศีรษะอย่างขนลุก สบาย แต่กว่าจะชุดชีวิตรอดมาได้เล่นเอาเกือบตายไปหลายหน ทอมมัส ยังคงหัวเราะอักอักอย่างชอบใจ เหลียวว่า โน่นแน่ ผักพวกเราถล่มตอร์ปิโดเผาเรือรบของมัน ไฟลุกไหม้ท่วมฝาไปแล้วอีก 2-3 ลำ แต่ดูเหมือนว่า เฮนเนซี่ของเราก็ล่วงทะเลไปแล้ว 2-3 เครื่อง รีบขึ้นมาเถอะฟันเฟือง ไปช่วยกันทะลวงไอ้เรือบรรทุกรถถัง 60,000 ตันลำที่เหลืออยู่นั้นให้มันพังไปดูทีหรือ ฟันเฟืองกระโจนแผวขึ้นไปนั่งคู่กับทอมมัสอย่างว่องไว T-28 เครื่องบินขับไล่โจมตีลำนั้นเริ่มแท็กซี่เครื่องออกจากที่ช้าๆแล้วพุ่งปราดไปตามความยาวของถนนลาดยางแอดฝันสาย 15 ด้วยความเร็วเต็มอัตราอย่างกระทันหัน ไม่ถึงอึดใจต่อมา มันก็โผนตัวเองขึ้นลอยละล่องอยู่บนท้องฟ้าอย่างเด่นสง่าหน้าเกรงขาม ร้อยเอกทอมัสผลักคันบังคับเร่งเครื่องยนต์เฮนเนซี่หนึ่งของเขา ควบเข้าสมทบฝูงอย่างเร็วจี พร้อมกับสั่งนักบินเด่นตายที่นั่งคู่อยู่เคียงข้างด้วยเสียงอันดัง ฟันเฟือง คุณส่องกล้องลงไปตรวจการดูให้ถ้วนทีอีกสักทีสิว่า ไอ้เสือบรรทุกรถถังหนัก 60,000 ตันลำนั้นทำไมมันยังลอยป๋ออยู่ได้ และเรือคุ้มกันของมันยังเหลืออยู่อีกจำนวนกี่ลำ ฟันเฟืองกระตุกกล้องที่คล้องสายอยู่กับคอขึ้นมา แล้วส่องตรวจการลงไปยังผืนน้ำทะเลอย่างฉับพลัน ทันใจเขาก็หลองขึ้นมาด้วยความตื่นตะลึง โอ้โหผู้ฝูงครับ ไอเรือบ้าที่หนักตั้ง 60,000 ตันของมัน ดูเหมือนจะหุ้มเกราะเอาไว้ทั้งลำซะด้วยสิครับ ลูกระเบิดและตอร์ปิโดขนาด500 ปอนด์ของเราคงกินมันไม่ลง โอ้ แล้วก็ นอกจากปืนใหญ่ประจำเรือของมันจะมีอำนาจทะลุทะลวงอย่างเหลือเกินเหลือการแล้ว รถถังที่มันบรรทุกเอาไว้ตั้งเกินครึ่งร้อยคัน แต่ละคันก็ยังติดตั้งปืนต่อสู้อากาศยานขนาดหนักเอาไว้อีกอย่างครบครัน และกำลังระดมยิงเครื่องบินของพวกเราอยู่อย่างหูดับตับกระเทือนทีเดียวครับ ผู้บังคับฝูงบินถอนใจเฮือก เขาพาเครื่องล่อนวนไปรอบๆจุดเป้าหมาย และใช้ความคิดหนักอึ้งกว่าเคยปฏิบัติการโจมตีข้าศึกทุกครั้งที่ผ่านมา แล้วเรือคุ้มกันของมันเล่าฟันเฟือง เรือคุ้มกันของมันยังมีเหลืออีกกี่ลำ 2 ลำครับผู้ฝูง ฮะ2 ลำ ธรรมัสสะดุ้งอุทานออกมาอย่างแปลกใจเหมือนไม่เชื่อหูของตัวเอง ถูกต้องครับ แต่เป็น2 ลำที่กำลังจะจมเพราะถูกพวกเราถล่มไฟไหม้ควันขโมงอยู่นั่นไงล่ะครับ ร้อยเอกทอมมัสพยักหน้า แล้วเอื้อมมือกดปุ่มวิทยุ หยิบลำโพงขนาดเล็กขึ้นจรดปาก พร้อมกับกรอกเสียงแน่นๆลงไป เฮนเนซี่2ถึงเฮนเนซี่15จากเฮนเนซี่1ผมเห็นเครื่องไหม้ขณะผมตีจากคุ้มกันฟันเฟือง เป็นเครื่องของใครที่ประสบความสูญเสีย และกี่ลำ3 ลำครับผู้ฝูง คือเครื่องที่6กับเครื่องที่9และเครื่องที่12ครับ อ้อ แล้วก็ ผู้ฝูงครับ ผมมีเรื่องสำคัญจะรายงานผู้ฝูงด้วยครับ เสียงนักบินอเมริกันจากเฮนเนซี่7ตอบมา ว่ามา ลูกระเบิดและตอร์ปิโดของพวกเราหมดระวางกันหมดทุกลำแหละครับ เพราะพวกเราระดมกำลังถล่มเรือบรรทุกรถถังกันอย่างเต็มขีดความสามารถ แต่ก็จมมันไม่ลงครับ นอกจากเรือคุ้มกันของมันที่ไฟลุกท่วมจะจมแลไม่จมแลอยู่2 ลำนั้นเท่านั้น ผมเห็นแล้ว ขอชมเชยการปฏิบัติงานของพวกเราทุกคนด้วยใจจริง แล้วก็ เฮนเนซี่7ผมกำลังรับฟังอยู่ครับผู้ฝูง กระสุนกลเล่า กระสุนกลของพวกเรายังมีเหลืออยู่มั่งหรือเปล่า กระสุนกลยังมีครับพร้อมที่จะปฏิบัติงานได้อย่างเต็มขีดและทุกโอกาสครับ ยังไม่ต้องปฏิบัติเพราะเพียงแค่กระสุนกล จมเรือบรรทุกรถถังของมันไม่ได้แน่ พาพวกบินขึ้นชั้นความสูงให้พ้นรัศมีปืนเรือ แล้ว standby รอฟังคำสั่งจากผม เลิกกัน ลูกระเบิดของผมยังเหลือครบ2 ลูก ยังไม่ได้ปฏิบัติการ ร้อยเอกทอมมัสพูดขึ้นมาลอยๆแต่ก็เป็นเชิงปรึกษาคนที่นั่งอยู่ข้างๆโดยปริยาย แล้วก็จะบรรทุกเอาไว้ให้หนักเครื่องทำไมล่ะครับผู้ฝูง ฟันเฟืองให้แง่คิดออกไป คุณเชื่อว่าจะระคายผิวเรือหุ้มเกราะของมันได้หรือ เพราะแม้แต่ตอร์ปิโดของพวกเราที่ระดมกันถล่มลงไปตั้งครึ่งค่อนฝูงก็ยังทำความสะเทือนให้มันไม่ได้ ประการสำคัญคือลูกระเบิด ถ้าผิดเป้าหมายหล่นตูมลงไปในน้ำก็ไม่เกิดประโยชน์ เพราะมันเหมาะสำหรับล้างผลาญกบฏภาคพื้นดิน ไม่เหมือนตอร์ปิโดที่มีอำนาจสังหารกันทางน้ำโดยเฉพาะ ก็เหวี่ยงมันลงไปสิครับผู้ฝูง เพื่อผีมันจะจับยัดให้หล่นโครมลงไปกลางลำเรือมั่งก็ได้ ถึงไม่จมไม่พังรถถังของมันก็ต้องหกเขมรแถนตู้ล่วงพลูลงน้ำกันจ้าละวันกันมั่งละ ไม่มากก็น้อย เอาเถอะครับ ลองเสี่ยงดู ผู้ฝูงขับเครื่องโฉบวูบลงไปให้ต่ำที่สุด แล้วผมจะเป็นคนปล่อยระเบิดเอง หรือจะเล่นลูกหมายอย่างแบบเฮนเดซี่16ของผมดูอีกสักทีก็ได้ แบบไหน ผู้ฝูงชักเริ่มสน อ้าว กระดับเครื่องยนต์ปล่อยมันควงขวางเป็นตะไลหมุนติ้วลงไปให้มันเข้าใจว่าเครื่องเราถูกยิงตกอย่างที่ผมประพฤติมาแล้วยังไงล่ะครับ พอได้โอกาสก็สตาร์ทพลึมเบี่ยงลูกระเบิดตูม แล้วเผ่นหนีขึ้นฝา เล่นเอาผู้ฝูงทอมมัส หัวล่อเกือบงอหาย ทั้งที่อยู่ในภาวะที่ประสาทตึงเครียด แล้วผลล่ะ ผลลัพธ์ ผมหมายถึงว่าเมื่อคุณดับเครื่องเร่งลูกหมายแกล้งทำเป็นเครื่องถูกยิงแล้วบุญขวางตกลงไปอย่างนั้นแล้ว เฮนเนซี่16ของคุณประสบผลเป็นยังไง ฟันเฟืองหัวเราะกากออกมาด้วยความขบขัน ที่ตัวของเขาเองถูกยิงจนไฟไหม้แดงโล่แทบเต็มท้องฟ้า แล้วตะกายคอกแคกไต่ชั้นความสูงหนีขึ้นมา ในลักษณะไม่ผิดปลากัด ที่ถูกคู่ต่อสู้กัดขมองเสียจนล่องขึ้นหนามเกือบไม่ไหว จะเป็นยังไง ไอ้16หรือไอ้โคลนของผม มันก็หล่นโครมจมทะเลสำลักน้ำเค็มพลักๆไปแล้วนะสิครับผู้ฝูง เขาตอบอ้อมแอมไม่เต็มคำ ร้อยเอกทอมมัสวินสันกลั้นความขบขันจนท้องขย้อน จบตอนที่ 7 แล้วนะครับ โปรดติดตามรับฟังตอนต่อๆไปนะฮะ ขอบคุณทุกท่านที่กรุณาติดตามรับฟังมาโดยตลอดนะครับ ขอบคุณหลายๆครับ